ประกอบกับฝนที่ตกลงมาตามปกติฤดูกาลแค่นั้นเอง
ช่วงนี้ก็เข้าสู่ย่างเข้าสู่ฤดูฝน ของบริเวณประเทศไทย นะครับแล้วก็บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หัวหินเรานะครับฤดูฝนก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคม นะครับ ไปจนถึงประมาณ สัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคมนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว ทีนี้ลักษณะอากาศช่วงนี้ของหัวหินก็เราได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับก็ทำให้บริเวณหัวหินเรามีฝน หรือฝนฟ้าคะนองเนี่ยตกเป็นแห่งๆ ถ้าช่วงไหนที่ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงเนี่ยก็ทำให้มีฝนตกกระจายนะครับแต่ถ้าช่วงไหนลมมรสุมมีกำลังอ่อนหรือกำลังปานกลางเนี่ยก็ทำให้มีฝนตกเป็นแห่งๆนะครับก็คือประมาณ 20% ถึง 30% ของพื้นที่นะครับส่วนปริมาณฝนก็ จะตกอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
ติดตามข่าวในเขตของอำเภอ300ยอดนะคะกรณีของเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับพระบ้านเกาะไผ่นะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้ท่านนายอำเภอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้เพียง4วันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ารับฟังปัญหาจากชาวบ้านเพื่อที่จะร่วมไกล่เกลี่ยนะคะซึ่งในเบื้องต้นทางด้านของชาวบ้านนั้นก็พอใจกับ แนวทางที่จะให้การช่วยเหลือนะคะซึ่งหลังจากได้รับฟังการแก้ไขต่างๆรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ได้แยกย้ายกันกลับไปแต่ในขณะเดียวกันทางด้านของท่านเจ้าอาวาสนะคะทางด้านประชาชนนั้นก็จะร้องเรียนไปยังกรมการศาสนาต่อไปค่ะ วัดพุทธอุทยานธรรมสถานถ้ำเกาะไผ่วัดถ้ำเกาะไผ่ได้ว่าจ้างให้รถแบ็คโฮมาขุดดินปิดกั้นทางน้ำเมื่อคืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2554 ที่ผ่านมานั้นความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวนายณรินทร์ทรงนิพิษกุลนายอำเภอ300ยอดซึ่งได้ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุได้นัดให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันโดยมีนายพนมพงษ์สุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานรับผิดชอบดูแลพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนายนพวงศ์พฤกษชาติหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเข้าร่วมรับฟังปัญหาจากชาวบ้านและชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งชาวบ้านเดินทางมาพร้อมกับผู้นำชุมชนแต่ไม่พบเจ้าวาดวัดถ้ำเกาะไผ่มาร่วมประชุมด้วยแจ้งเพียงว่าหากผลการประชุมเป็นอย่างไรให้แจ้งเป็นหนังสือให้ทราบหลังจากนั้นนายอำเภอ300ยอดซึ่งเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งได้เพียง4วันได้ขอทราบรายละเอียดและปัญหาความขัดแย้งจากชาวบ้านโดยชาวบ้านได้ทำหนังสือแจ้งถึงสาเหตุของความขัดแย้งให้ผู้เข้าร่วมประชุมทราบหลักๆมีด้วยกัน5เรื่องสาระสำคัญคือเรื่องของการขุดดินปิดกั้นทางน้ำคลองสาย B3 ซึ่งเป็นคลองสายหลักของทุ่ง300ยอดดังที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการประพฤติตัวไม่เหมาะสมซึ่งนายนพวงศ์หัวหน้าอุทยานได้รับเรื่องและจะดำเนินการแก้ไขปัญหาทันทีโดยจะดำเนินการหรือในส่วนที่ขุดดินกั้นน้ำทั้ง2จุดออกและถ้าทางวัดจะกระทำการใดๆให้ทำหนังสือเป็นโครงการให้เป็นลายลักษณ์อักษรมานำเสนอกับทางอุทยานและจะต้องทำประชามติกับประชาชนในหมู่บ้านด้วยและให้อุทยานกำหนดขอบเขตของสำนักสงฆ์ถ้ำเกาะไผ่ให้ชัดเจนมีป้ายแสดงพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดโครงการให้กับประชาชนทราบสุดท้ายให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในกรณีที่ทำผิดกฎหมายสำหรับวัดพุทธอุทยานธรรมสถานถ้ำเกาะไผ่นั้นเริ่มต้นจากที่มีพระอาจารย์สุวรรณได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ณถ้ำแห่งนี้พร้อมกับพระสงฆ์จากถิ่นต่างๆมาพักอาศัยอยู่ในฐานะเป็นที่พักสงฆ์อย่างต่อเนื่องและเป็นประจำต่อมาพระอาจารย์ชั้นได้เข้ามาปฏิบัติธรรมและชาวบ้านต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้สร้างกุฏิถวายขึ้นมาใหม่หนึ่งหลังจนกระทั่งปี 2531 พระอาจารย์สุเทพได้เข้ามาปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบันซึ่งในช่วงนั้นได้มีการสร้างสิ่งต่างๆมากมายทั้งสร้างกุฏิหลังใหม่มีการขุดดินกั้นน้ำระยะทาง 800 เมตรมีการสร้างที่พักผู้มาปฏิบัติธรรม2ชั้นและในปี 2551 มีการปักเสาไฟฟ้าจำนวน 28 ต้นซึ่งทางอุทยานได้สั่งให้รื้อถอนออกแต่ต่อมาในปี 2552 วันที่ 5 ธันวาคม 2552 สำนักสงฆ์วัดถ้ำเกาะไผ่ได้รับหนังสือแสดงการเข้าร่วมการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ร่วมกับพระสงฆ์ในพื้นที่ป่าไม้ 5 ไร่และในเขตอุทยาน 20 ไร่รวมเป็น 25 ไร่โดยมีข้อตกลง 6 ข้อด้วยกันซึ่งข้อที่น่าจะเป็นมูลเหตุที่สำคัญคือข้อที่บอกว่าให้ทุกหน่วยงานสนับสนุนพระสงฆ์ในการปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่ป่าไม้โดยมิต้องขออนุญาตแต่ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในพื้นที่นั้นทราบเพื่ออำนวยความสะดวกและอุปถัมภ์ตามสมควรโดยหนังสือฉบับนี้ออกให้ในสมัยที่นายสุวิทย์คุณกิติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งในช่วงนั้นมีนโยบายให้มีโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ร่วมกับพระสงฆ์ในพื้นที่ป่าไม้ดังกล่าวแต่ทั้งนี้ในหนังสืออนุญาตได้ระบุไว้ตอนท้ายว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับข้อตกลงเงื่อนไขและแนวทางที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำหนดโดยเคร่งครัดในส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ท่านนายอำเภอผู้อำนวยการส่วนอุทยานและหัวหน้าอุทยาน300ยอดได้เสนอแนวทางให้ชาวบ้านไปนั้นซึ่งชาวบ้านพอใจในระดับหนึ่งแต่จะต้องมีการดำเนินงานตามขั้นตอนอย่างรวดเร็วในส่วนของพระอาจารย์สุเทพเจ้าวาดนั้นชาวบ้านจะร้องเรียนไปยังกรมศาสนาตามขั้นตอนต่อไป นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องระหว่างประชาชนนะคะกับพระค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปโดยทีมงานฝ่ายข่าวก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบความเคลื่อนไหวกันนะคะและในเขตของอำเภอหัวหินค่ะก็ได้ ทางด้านของเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรหัวหินนะคะได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่ดินค่ะเอาผิดกับ2ตายายที่นำโฉนดที่ดินเป็นเอกสารปลอมนั้นมายื่นนะคะเพื่อที่จะขอเปลี่ยนชื่อเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งในเบื้องต้นทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบแล้วก็กล่าวว่าเป็นโฉนดปลอมนะคะดังนั้นก็จะดำเนินคดีต่อไปในขณะเดียวกันผู้ที่นำโฉนดดังกล่าวนั้นมายื่นก็แจ้งว่าจะไปนำตัวผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะแล้วก็เป็นการมอบหมายให้นั้นมาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อยืนยันความถูกต้องค่ะ ร้อยตำรวจเอกมงคลมากขนอมพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหินรับแจ้งความจากพนักงานที่ดินสาขาหัวหินเข้ามาแจ้งความว่านางอุบลคุ้มครองอายุ 58 ปีอยู่ในตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใช้เอกสารเป็นโฉนดที่ดินปลอมในการขอเปลี่ยนชื่อตัวเองให้เป็นผู้จัดการมรดกโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินสาขาหัวหินกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากได้ตรวจสอบเอกสารที่นางอุบลมายื่นเพื่อขอเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองนั้นก็ได้พบพิรุธในเอกสารโฉนดที่ดินหลายอย่างเช่นกระดาษที่เป็นโฉนดที่ดินไม่เหมือนกับของสำนักงานที่ดินแต่มีความคล้ายกันมากลายน้ำที่อยู่ในโฉนดที่ดินมีความแตกต่างรวมไปถึงตัวอักษรในหนังสือโฉนดที่ดินก็ไม่เหมือนกันส่วนด้านหลังชื่อของเจ้าหน้าที่ที่เซ็นกำกับไม่ใช่คนเดียวกันขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์ทองงามตระกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินรับทราบเรื่องดังกล่าวก็ได้กำชับให้พนักงานสอบสวนดูแลคดีด้วยความเป็นธรรมและดูรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายซึ่งในเบื้องต้นร้อยตำรวจเอกมงคลมากขนอมพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหินแจ้งว่าหลังจากตรวจสอบรายละเอียดของเอกสารที่มีนางอุบลคุ้มครองเป็นผู้ถือมาเป็นเอกสารที่ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินและใช้เอกสารสิทธิ์ทางราชการปลอมอันเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาขณะที่นางอุบลกล่าวว่าตนจะนำตัวแม่เลี้ยงที่เอาเอกสารมาให้นั้นมาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์
ไม่ใช่กันนี้พ่อแม่เด็กรับตะเกียงจะรับได้ไหมวันนี้อะไรอย่างนี้ เขาเอาลูกมาส่ง ป้าไม่มีพิษมีภัย
ติดตามข่าวในเขตของท่ายางกันบ้างนะคะก็บอกว่าในช่วงนี้มักจะเกิดที่มีกลุ่มมิจฉาชีพลักขโมยทรัพย์สินของประชาชนอยู่เป็นประจำซึ่งล่าสุดค่ะกลุ่มหัวขโมยได้ก่อเหตุขโมยควายของชาวบ้านไป3ตัวนะคะซึ่งสามารถ หนีออกมาแล้วก็ชาวบ้านตามจับมาได้เพียงแค่ตัวเดียวทางด้านของท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายางก็ฝากเตือนไปถึงประชาชนโดยทั่วไปในช่วงของกลางคืนนั้นให้เก็บทรัพย์สินภายในบ้านให้ดีนะคะเพราะช่วงนี้พบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพนั้นได้ลักทรัพย์ของชาวบ้านไปมากมายทีเดียวค่ะ ลูกควายเพศเมียที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นลูกควายที่ถูกหัวขโมยก่อเหตุลักไปในช่วงค่ำคืนของวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยดาบตำรวจมานะประกอบผลเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชนบ้านท่าแรงและชาวบ้านได้ร่วมกันตามกลับมาได้ในช่วงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคมโดยดาบตำรวจมานะเปิดเผยว่าลูกควายดังกล่าวเป็นของนายสง่านวมสุขอายุ 54 ปีชาวบ้านวังซอตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางที่ถูกหัวขโมยก่อเหตุลักไปช่วงกลางดึกของวันที่ 24 โดยนายสง่าเข้ามาแจ้งให้ตนทราบว่าขณะที่นำฝูงวัวและควายไปผูกไว้กลางทุ่งเป็นประจำของทุกๆคืนกระทั่งเมื่อรุ่งสางได้เดินทางจะปล่อยฝูงวัวและควายออกกินหญ้าตามปกติจึงสังเกตเห็นว่ามีควายจำนวน 3 ตัวหายไปจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเพื่อร่วมออกติดตามกระทั่งมาพบลูกควายตัวดังกล่าวยืนอยู่กลางป่าบริเวณเขตตำบลไร่สะท้อนอำเภอบ้านลาดโดยจุดที่พบลูกควายนั้นมีร่องรอยล้อรถยนต์และรอยควายดิ้นเป็นจำนวนมากซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีคนร้ายไม่ต่ำกว่า2คนก่อเหตุขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านแล้วนำไปขายให้กับพ่อค้าที่ต่างจังหวัดส่วนลูกควายที่หลุดมาได้นั้นเกิดจากการดิ้นรนจนเชือกขาด ทำให้หัวขโมยตัดสินใจไม่นำไปด้วยต่อมาดาบตำรวจมานะได้พานายสง่าเข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานต่อพันตำรวจโทอนุรักษ์สิงห์สังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายางเพื่อเร่งสืบสวนหาผู้กระทำผิดด้านของพันตำรวจเอกสุวัฒน์สุวรรณิกค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายางฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ร่วมกันระมัดระวังสิ่งของที่อาจจะหายได้ในช่วงค่ำคืนโดยที่ผ่านมาอุปกรณ์การเกษตรได้ถูกกลุ่มมิจฉาชีพฉกฉวยโอกาสก่อเหตุขโมยไปในหลายๆพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนส่วนสัตว์เลี้ยงที่หายไปนั้นคาดว่าเป็นคนละกลุ่มกันซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามขยายผลจับกุมหัวขโมยได้ในอีกไม่ช้า ค่ะก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายางซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะก็อย่าผลักดันว่าให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพียงฝ่ายเดียวเราในฐานะประชาชนนะคะถ้าช่วยได้ก็ต้องช่วยกันเก็บแล้วก็รักษานะคะเพื่อไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอุบัติเหตุค่ะ